คลื่นแรงนะตรงนี้ ตอนนี้น้ำขึ้น เลยไม่มีชายหาดเดินเล่น น้องไปแล้ว น้องไปเดินกับแม่แล้ว ไม่มีที่เล่นน้ำเลยค่ะตรงนี้ แมลงอะไร บ้านเราเรียกแมงขี้นาค คลื่นกระทบฝั่ง สวยค่ะทะเลยามเช้า
พี่เลื่อนเรียนแล้วหนูรู้
กูเลื่อนเรียนแล้ว
น่ะเห็นไหมบอกแล้วพี่ก็เป็นแบบนี้พี่เป็นแบบนี้ตลอด
คลื่นกระทบฝั่ง
ให้บังคับไม่ไป ก็ให้บังคับหรือยังไง
ตรงนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ คลื่นสูงจังกระทบฝั่ง ชาวต่างชาติเยอะมาก แรงจัง เปียกกันเลยเนี่ย มาเที่ยวกลางคืนนึกว่าผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดดเดินได้ไหมเนี่ย
นักท่องเที่ยว
ทั่วไปหมด
ขี้ขันยังปวดค่ะ สวยงามไหมคะทุกคน สวยมาก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ